เอาไปปรุง พริกหนุ่ม พริก หนุ่ม ทำหนุ่ม
สูตรน้ำพริกหนุ่มเนี้ยสูตรที่ไหน
มุกดาหาร
วะ ใครเป็นคนทำ เจ้ามาจากที่ไหน
บนดอย
ดอยไหน
ดอยไม่
ดอยอะไร
ดอยอาคาร
ดอยอาคา
บ่ได้เอาขวานออกบ่
เขาก็ไม่เห็นเขาเอาควันออก
จีก่อน ตำสูตรเมียงแพร่ จีให้มันใหม่
อ่ะแล้วอันนี้พริกก็เรียกว่า
พริกหยวก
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 อ๋อพริกหยวก
พริกหยวก
เราจะเก็บใส่กระปุกนี้นะคะใส่ตู้เย็นไว้กิน ทีแรกเราก็จะโง่หน่อยเราก็มีที่หนีบอยู่ เราก็เพิ่งนึกออก มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ เนาะ เดี๋ยวรอส่วนที่เหลือนะคะยังย่างอยู่ ก็ขออภัยในความ ไม่สุภาพตื่นนอนมาแล้วก็ตำน้ำพริก
ตำป่นครับ ตำป่น
ต้มปลาดุก
ตำปลาดุก
ป่น กินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ชูรส อูมามิ
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ประมาณนี้ก็พอไหม หลายคนบ่ นี่บ่ พอ
ตะเขาตะหอกไว้ซ้ำเก้า
แค่นี้พอ ใส่น้ำปลาจักหน่อยอ่ะ
ชิมก่อนมันจะเค็ม
เอาคงมันกระเด็น ชิมก่อนนะคะ คือมันต้องใส่อยู่แล้ว ประมาณช้อนหนึ่ง มันก็จะเผ็ดนิดนึงนะ ไม่มาก กินได้ ความรู้สึกต้องใส่อีกนิดนึงไฟอีกนิดนึง สองไปเลย เรียบร้อย แล้วก็ตักเก็บใส่ตู้เย็นไว้
ตอนนี้
ค่ะ
ประมาณนี้
เวลาเราจะกินอ่ะเราก็ใส่มะนาว ตักมะนาวเพิ่มเข้าไปนะคะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้
แล้วแต่ชอบ
แต่ว่าเราตำเยอะๆเลยได้แค่กระปุกเดียวเองเหรอ <laughs> ถ้ามันดูเยอะ มันดูเยอะนะแต่พอเราเก็บใส่กระปุกแล้วมันได้แค่นี้ ได้กระปุกเดียวเองอะจะเตรียม2กระปุก เฮ้ย
นี่แหละ มันก็ต้องกับสองกระปุกแหละ
โอ้ย เนี่ยค่ะ
เอาแล้วพริก ประมาณครึ่งกิโล
พริกเราซื้อมา20 บาท
ครึ่งโล
ครึ่งโลอ่ะครึ่งโล20
ครับ
มันอร่อยนะ อร่อยมากปิดฝา พริกหนุ่ม แต่